ชื่อ Tanya นะคะ ธัญลักษณ์ปรสพหิรันค่ะ
ตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ตอนนี้ธุรกิจที่ทำอยู่ทุกๆวันนะคะก็จะเป็นการส่งออกสินค้านะคะจากไทยไปสิงคโปร์เราขายออนไลน์โดยตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วทำตรงนี้มากี่ปีแล้วคะ
ตรงนี้ทำมาประมาณสามปีค่ะ ปีนี้เข้าปีที่สามค่ะ
เออแล้วคุณ Tanya คิดว่าธุรกิจเนี้ยประสบความสำเร็จไหมคะ
อืมประสบความสำเร็จสูงทีเดียวเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อเป็นธุรกิจที่ยังใหม่อยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนทำนะคะ การการเจริญก้าวหน้าหรือว่าความความสำเร็จก็จะค่อนข้างสูงค่ะ
เออเห็นว่าตอนนี้คิดอยากจะทำคอร์สออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คิดอยากทำคอร์สออนไลน์นะสอนการทำธุรกิจการขายส่งออกจากไทยนี้ไปสิงคโปร์เหมือนที่ Tanya ทำค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าทำคอร์สแบบนี้จะมีผลกระทบต่อธุรกิจเราไหมคะ
ผลกระทบ Tanya คิดว่าไม่มีนะ เพราะว่าในทุกธุรกิจก็จะมีคู่แข่งเหมือนกันหมด แต่ว่าในธุรกิจของการขายออนไลน์ ลูกค้าก็จะอยู่ในกลุ่มของตัวเอง อย่างสมมติว่าลูกค้าของ Tanya Tanya ก็จะมีลูกค้าของ Tanya เองอยู่แล้ว ซึ่งลูกค้าเขาเกิดเกิดความเชื่อมั่นในตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในแต่ละกลุ่มเป้าหมายหรือสินค้าแต่ละตัว กลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ